ส่องคอมเมนต์ไอจีนายใบเฟิร์นชาวเน็ตรัวๆลุ้นกันหนักมาก จะเป็นความสุขให้แฟนๆช่วงท้ายปีหรือเปล่าสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มนายณภัทรกับนางเอกสาวคู่จิ้นใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังจากที่พ่ออย่างหนุ่มกรรชัยได้ออกมาทำหลุดปาก ว่าตอนนี้คู่นายใบเฟิร์นนั้นเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงแล้ว ซึ่งระหว่างนี้ก็มีหลายคนแฟนๆที่รอคอยความชัดเจนของทั้งคู่ เข้าไปตามส่องความเคลื่อนไหวในโซเชียลของนายใบเฟิร์น โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของใบเฟิร์นที่มีการโพสต์คลิปรีวิวลิปสติก แต่ดูเหมือนทุกคนจะไม่ได้โฟกัสจุดนั้น และพร้อมใจกันเข้าไปคอมเมนต์ถาม และแซวเรื่องนายเช่น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก่อนจะช่วยใบเลือก มาตอบก่อน สุดทางเพื่อนแล้วจริงไหม หนูอยากแซวมาก แต่หนูต้องฮึบ อะไรแฟนนาย คนมีความรักสีไหนก็สวยครับ เมื่อกี้เห็นข่าวว่าขยับจากเพื่อนเป็นแฟนนายแล้วเหรอ จริงเปล่าคะ คนมีความรักมักดูเด็กลงไปนิดนึง อีอีใบนาย คู่จริงน่ารักมากค่ะ ส่วนอินสตาแกรมของนายณภัทรก็ไม่น้อยหน้า ถึงแม้จะยังไม่ได้โฟกัสอะไร แต่แฟนๆก็แห่เข้าไปคอมเมนต์เชียร์เช่นกัน ขอขอบคุณภาพนายใบเฟิร์น ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ